สวัสดีครับ ผมนายอนันต์บุตรแก้ว อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 ตำบลแก่งสอ อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี นะครับสำหรับวันนี้จะ มานำเสนอ การ ทำเสื้อนะครับ เสื้อพนักงานโรงงาน คนงานก่อสร้างนะครับ ผ้า ไมโครนะครับ รูปแบบของการผลิตขอเรียนเชิญด้านในครับ
เติมน้ำใส่ยางก็ได้ เติมน้ำใส่ยาง
ครับ สำหรับเสื้อนะครับ เสื้อ พนักงานโรงงานนะครับ จะเป็นรูปแบบเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะมาชมขั้นตอนการผลิตนะครับ รวมทั้งวัตถุดิบ อันนี้นะครับจะเป็นม้วนผ้านะครับ ที่เราสั่งมาม้วนผ้านะครับ ม้วนผ้าอันนี้จะเป็นเรา ใช้ตัดนะครับ อันนี้จะเป็นรูปแบบนะครับ โต๊ะตัดนะครับ โต๊ะตัด รูปแบบจะเป็นตัวเสื้อหรือว่าแขนเสื้อ อันนี้จะเป็น เครื่องตัด หัวผ้านะครับ เราก็กด สายไฟนะครับลักษณะนี้นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นตัวตัดชิ้นงานเวลาเราวาดเสร็จนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นตัวเสื้อนะครับ เราก็จะมีเขาเรียกว่าแพทเทิร์นนะครับ มันก็จะมีรูปแบบทั้งหมดนะครับ เราก็ได้ทำการจัดเตรียมนะครับ เสื้อตัวหนึ่งนะครับ ประกอบไปด้วยชิ้นหน้านะครับ ชิ้นหน้านะครับ ชิ้นหลังนะครับ รูปแบบจะมีแขนสั้นแขนยาวนะครับ อันนี้จะเป็น แพทเทิร์นแขนสั้นครับ อันนี้แขนยาวนะครับ แล้วก็ส่วนนี้จะเป็น ซกคอนะครับ อยู่ตรงนี้ซกคออยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะครับ แพทเทิร์นนะครับ หลักๆของตัวเสื้อก็จะมีประมาณนี้ก่อนที่จะจบออกมาเป็นตัวเสื้อเป็นประมาณนี้ครับ นี่ก็อยู่ในขั้นตอนนะครับ การกำลังจัดเตรียม ชิ้นงานนะครับ อันนี้ก็คือ นะครับ เจ้าของนะครับ คุณสุรัตน์บุตรแก้วนะครับ แฟนผมครับ กำลังวาดแบบนะครับ วาดแบบแขนเสื้อนะครับ เพื่อจัดเตรียมนะครับ ในส่วนของ นะครับ ตลาดของเรานะครับ ตลาดที่ว่าเราส่งก็ ส่วนหนึ่งในชุมชนก็ได้งานจากเราไปทำนะครับ ชาวบ้านในละแวกนี้ก็ได้มีงานทำนะครับ ก็มีงานเย็บนะครับ แล้วก็รวมทั้งตลาดหลักของเราก็จะส่งทางภาคอีสาน มหาสารคามขอนแก่นนะครับ หลักๆที่เราส่งนะครับ การจัดส่งรอบหนึ่งนะครับ ในแต่ละ1เดือนก็จะมี ออกประมาณ 20,000 ตัวนะครับ ราคาส่งอยู่ที่ 60 บาทนะครับ ต่อตัวนะครับ ต่อ1ตัวนะครับ ราคาที่เราส่งจะอยู่ที่ประมาณ60 บาทนะครับต่อตัว เดือนหนึ่งก็จะออกอยู่ที่ประมาณ 20,000 ตัวนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับ เศษผ้านะครับ มันก็จะมีพวกเศษผ้าอยู่ที่เราตัดออกมา ก็ยังสามารถไปทำพวกพรมเช็ดเท้านะครับพรมเช็ดเท้า ชาวบ้านในกลุ่มเนี่ยก็ยังมีงานเพิ่มเติมนะครับ มีงานในส่วนของทำพรมเช็ดเท้า เดี๋ยวส่วนของขั้นตอนการพรมเช็ดเท้าเดี๋ยวผมจะนำเสนอพาไปแวะชมอีกขั้นตอนหนึ่งแต่ในตอนนี้ก็จะอยู่ในส่วนของขั้นตอนการผลิตของตัวเสื้อนะครับ อันนี้ก็จะมีนะครับ ขั้นตอนการผลิตนะครับ ก็จะมีเตรียม พอตัดเสร็จแล้วก็จะมีนะครับ การจัดเย็บนะครับ อันนี้จะอยู่ในขั้นตอนการคิ้วคอครับ
ตากแดดกันนะลูกนะอย่าเล่นตากแดดนะเข้าร่มกันเร็ว
วันหนึ่งนะครับพี่เขาจะเย็บได้ประมาณกี่ตัว ต่อวันคิดเป็นเฉลี่ยครับ ประมาณ60ตัวต่อคนนะครับ <coughs> แรงงานที่ได้ก็เราจะจ้างตัวละ6 บาท6 บาทนะครับ ก็ สมมติว่าเขาเย็บได้60ตัวก็จะตกอยู่ที่ประมาณ360 บาทต่อวันนะครับ ที่เขาเย็บกันได้นะครับ ในแต่ละวัน ครับ งานเราก็จะกระจายให้ในชุมชนในหมู่บ้านเราได้ทำกัน ทุกคนก็ได้มีงานทำ ส่วนคนแก่นะครับ ก็ไม่ได้ว่าจะรออาศัยพึ่งพาเด็กอย่างเดียวนะครับ ก็จะมี เขาก็จะได้มารับผ้าจากตรงนี้ไปทำพวกพรมเช็ดเท้าเดี๋ยวเนี่ยสักครู่เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ครับ ก็คืออันนี้เราตัดอันนี้จะเป็นตัวเสื้อนะครับ ตัวเสื้อ เพื่อที่จะเตรียม จัดเย็บนะครับ ในส่วนของเราตัดคือออกจากโต๊ะตัดมาเสร็จแล้วเราก็จะไปเตรียมงานไว้นี้ รอจ่ายงานให้กับในชุมชน เพราะว่าที่เราทำเนี้ยชุมชนก็ได้มีงานทำด้วยนะครับ ก็หมายถึงว่าคนในชุมชนในละแวกตำบลแก่งดินสอก็มารับงานจากตรงนี้เราไปทำเย็บเขาก็จะมีรายได้ ในส่วนหนึ่งแต่หลักๆงานที่เราส่งก็คือส่งทางภาคอีสานส่งมหาสารคามส่งขอนแก่นนะครับ ตลาดของเราหลักๆก็จะอยู่นี้ แต่ในส่วนตรงนี้ก็คือในส่วนของ ตำบลแก่งดินสอเราเองในละแวกนี้เขาก็จะได้มีในส่วนของงานทำด้วยครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นผ้านะครับที่ว่าจะเตรียมตัดส่งมอบให้กับ ลูกค้านะครับ ก็คือปริมาณการผลิตของเรานะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 20,000 ตัว ต่อเดือนนะครับ ต่อคนเนี่ยก็จะผลิตได้อย่างที่พี่เขา ที่ว่าก่อนหน้านี้ก็คือประมาณ 60 ตัวนะครับ 60 ตัวต่อวันต่อคนที่ว่าเขา เย็บกันได้นะครับ
ชาวบ้านมาช่วยงานเราอยู่ประมาณกี่คนครับ
อยู่ในกลุ่มนี้ก็จะมีประมาณ10 คนครับ แต่เราก็จ่ายงานในส่วนของในตำบลเนี่ยก็ประมาณ ก็คือช่างที่ว่าเนี่ยก็10 คนนะครับ10 คน แต่ว่าในส่วนของที่งานอยู่ตรงนี้ก็ประมาณหลักๆที่อยู่หน้าที่นี้ก็ประมาณ10 คนนะครับ
อันนี้เฉพาะในชุมชนของเราหรือว่าจากข้างนอกด้วย
อันนี้อยู่ที่นี่10 คนข้างนอกก็เราก็จะกระจายก็ประมาณ10 คนเหมือนกันที่เขามารับกับเราไปเย็บนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็ส่งไป ข้างนอก ครับส่งไปทางอีสานนะครับ อันนี้ก็รออันนี้จะเป็นตัวเสื้อนะครับ ตัวเสื้อ ม้วนหนึ่งอย่างม้วนหนึ่งอ่ะอย่างผ้าม้วนหนึ่งนะครับ มันจะตัด สามารถตัดได้ประมาณ180ถึง180ถึง200ตัวครับแล้วแต่น้ำหนักเพราะว่าแล้วแต่น้ำหนักของม้วนผ้านะครับ อันนี้ออเดอร์ที่ได้มาก็แล้วแต่ลูกค้าสั่งว่าจะเอาสีอะไร นะครับจะเอารูปแบบไหนคอปกคอกลมคอวีนะครับเราสามารถทำให้ได้นะครับ
ครับตลาดของเรานี่คือที่ไหนยังไงครับ
ครับ ตลาดหลักๆก็จะเป็นพวก ไอ ร้านขายวัสดุก่อสร้างร้านไอปุ๋ยพวกเนี้ย เวลานั้นเขาก็จะสั่งเราก็จะไปทำเป็นเสื้อแจกเสื้อแถมหรือว่าไม่ว่าในงานเทศกาลงานบวชงานเนี้ยเขาก็จะมาสั่งเรานะครับสั่งเราทำเป็นเสื้อทีมเสื้อนี้สามารถทำได้ครับในส่วนตรงเนี้ยครับ
เม็ดเงินหมุนเวียนภายในชุมชนต่อเดือนประมาณเท่าไหร่ได้ครับจากธุรกิจตัวนี้ครับ
ผมตรงนี้นะครับก็สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะครับต่อคนก็จะอยู่ที่ประมาณ7,000 บาทต่อเดือนนะครับ เงินหมุนเวียนในชุมชนในนี้ประมาณ 70,000 ถึง 100,000 บาทต่อเดือนนะครับที่ว่าจะมาสร้างรายได้ให้ชุมชนในส่วนตรงนี้นะครับ
ปกติแล้วทำอาชีพอะไรกันบ้างครับคนที่มา
ปกติ ที่มารับงานกับพวกผมมีทั้งเกษตรกรแล้วก็ทำงานของ ลูกจ้างของกรมชลประทานเขาจะใช้เวลาหลังจากเนี่ยมาทำในส่วนของภาคกลางคืนนะครับ แล้วก็ จะมีในส่วนของ ทำเกษตรเต็มๆจริงๆเขาก็หลังจากทำเสร็จจาก กรีดยางเสร็จก็เวลาตรงนั้นมารับงานตัวนี้
อย่างสมมุติว่าเราจ่ายลูกน้องอะไรอย่างนี้เรา
เป็นงานเสริม แต่หลักๆตรงเนี้ยถามว่าทำเป็นงาน เสริมก็มีรายได้อยู่นะครับประมาณ7,000 ถึง 8,000 บาทนะครับต่อคนต่อ1เดือนนะครับ
ถือว่าเหลือไหม7-8,000 บาทถ้าอยู่ในชุมชนที่มีของกินปลูกเองได้อะไรได้เนี่ยถือว่าเหลือไหมฮะ
เหลือครับ หรือเพราะว่าในส่วนตรงนี้มันเป็นอาชีพเสริมของเราก็ถือว่าเป็นค่ากับข้าวค่าน้ำ ค่าไฟได้นะครับในส่วนตรงนี้ครับ
ครับเป็นยังไงมายังไงจึงมาทำธุรกิจตัวนี้ครับ
ก็มีเจ้าของงานเขาหาช่างอะค่ะก็เลยเขาก็โทรมาติดต่อก็เลย รับทำกับเขาอะค่ะ
กี่ปีแล้วครับทำมากี่ปีแล้ว
2 ปีเข้า2 ปีนี้แล้วค่ะ
มีรายได้ที่ดีไหมครับ
ก็ดีค่ะ ก็รายได้ก็ดีค่ะ ก็ทำให้คนในชุมชนเราก็มีงานทำด้วย เขาก็มารับงานจากเราไปทำอย่างนี้เราก็ทำเรา ก็มีรายได้เขาก็มีรายได้เหมือนกันนะคะ
เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้นี่มีผลกระทบยังไงบ้าง
แต่ช่วงนี้ไม่มีอะค่ะ ไม่มีค่ะเรื่องเงินเรื่องอะไรเขาก็ไม่เคยมีปัญหาค่ะกับพวกงาน เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าขายเขาด้วยค่ะเพราะว่าเขาจะขายแบบขายแจกขายแถมช่วงปีใหม่อะค่ะ ก็งานมันก็เลยค่อนข้างเยอะค่ะช่วงนี้ เพราะว่าเราก็ทำทั้งปีกันอยู่แล้ว
เดิมทีเป็นช่างเขาเป็นช่างเย็บพวกผ้าไทยจิรดาไทยบรมแล้วก็เนี้ย
พอดีมันโดนโควิดไงค่ะ
เจอปัญหาโควิดแล้วก็คราวเนี้ย
โควิดก็
เขาก็เลยไป
ไม่มีงานตกงาน
search ดูในเน็ต ก็ไปทักเจอลูกค้าเจ้านี้ในเน็ต เขาก็เลยให้งานตัวนี้มา
เขาก็เลยโทรมา
เขาก็เลยให้งาน
ติดต่องานกับเราค่ะ
เลยป้อนงานตัวนี้ก็เลยยาวเลยครับตั้งแต่เนี่ยจะเข้า2 ปีแล้วที่ทำงานตัวนี้ให้กับเจ้านี้อยู่ครับ
กับรูปแบบการออกแบบอะไรต่างๆนี่เรา ได้มาจากไหนครับ
เขาให้มา
คือลูกค้า product มาว่าต้องการแบบไหนมาถามตรงนี้สามารถทำ product ออกมาให้ได้ไหมทางนี้ตอบโจทย์มันก็เลยมาเป็นแบบนี้ครับ ก็คืออย่างลูกค้าออเดอร์มาจะเป็น รูปแบบเสื้อคอปกคอวงคอวีแขนสั้นแขนยาวทางนี้สามารถตอบโจทย์ให้ได้ก็เลยเป็นที่มาของตัวนี้ครับ เพราะว่าเดิมทีเขาเป็นช่างอยู่แล้วเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว มีพื้นฐานด้านเย็บผ้าอยู่แล้ว มันก็เลย ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นกางเกงขาสั้นหรือว่าเสื้อ โปโลอย่างที่พี่ใส่อย่างเงี้ยก็ทำได้ครับ
อยากให้ทางหน่วยงานของรัฐเข้ามาสนับสนุนในเรื่องอะไรบ้างครับ
ในเรื่องทำแบบช่วยแบบว่าเรื่องสกรีนน่ะค่ะ เรื่องสกรีนเพราะว่าบางทีลูกชาวบ้านมาสั่งโหลหนึ่ง2 โหลอย่างงี้เราไปจ้างเขาสกรีนไม่ไหวไงคะ เสื้อเราส่งให้ได้ตัวละ40-50อย่างงี้เราต้องไปจ้างเขาสกรีนอีกตัวละ30น่ะค่ะคือถ้าคนมาสั่งเราน้อยเราก็ไม่สามารถรับงานได้น่ะค่ะตรงนี้อะเพราะเราไม่มีเครื่องสกรีนน่ะค่ะ คือว่ามันเครื่องค่าสกรีนมันแพงเกินน่ะค่ะ แต่ถ้าลองเรามีของเราเองเราสามารถแบบว่า60 บาทในตัวทั้งสกรีนทั้งเสื้ออะไรอย่างงี้เราทำได้ไงคะ มันเราก็ทำให้เรามีงานเพิ่มอีกอะค่ะ
ดีค่ะพออยู่บ้านได้ทำงานบ้านแล้วก็มีงานทำ
อ๋อครับ ครับ
รายได้ต่อวันประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณ300กว่าบาทค่ะ 350 360นะคะ
ครับ ได้ครับ
ปกติคือก่อนหน้านี้ทำงานโรงงานหรือเปล่า
ไม่ค่ะตอนปกติก็ทำงานที่นี่แหละค่ะ
รายได้ประมาณ 300 บาทต่อวันเนี่ย
ทำประจำ
พอไหมครับ
ก็พอค่ะ
ครับ
ก็พอได้ใช้จ่าย ในครัวเรือน
ดีกว่าไปทำงานที่โรงงานข้างนอกหรือเปล่า
ก็ดีค่ะ เพราะว่าได้ทำงานบ้านด้วยได้ ซักผ้าส่งลูกไปโรงเรียนด้วยค่ะ
เป็นยังไงมาอย่างไงครับจึงมาเย็บผ้าครับ
เออ ก็น้องเขยเขาบอกว่าป้าไปทำกับข้าวให้หน่อยผมทำงานไม่มีเวลาอย่างนี้แหละเขาบอก เอาก็ว่าจะมาทำหุงข้าวโอ๊ยไม่เอาแล้วทำกับข้าวทำงานดีกว่า <laughs> ก็เลยตัดผ้าเย็บผ้าก็เขาอย่างนี้แหละ
รายได้ประมาณวันละเท่าไหร่ครับ
บางวันก็ได้อยู่ก็300กว่าบาทมั่ง
ครับ
มีเดี๋ยว300กว่าบาทบางวันก็ได้ถึงมั่งไม่ถึงมั่งไปเรื่อยๆ
เออเก็บ
แล้วปกติทำงานอะไรอยู่ครับ
ปกติก็รับจ้างก่อสร้างก็เขามั่ง กรีดยางมั่งไปงั้นแหละ
รายได้ประมาณ300บาทต่อวันนี่มันทำให้เราดีขึ้นไหมครับเราเหลือ
มันก็
เหลือไหมครับ
ครับผม
บางทีมันก็เหลือมั่งบางทีเราก็
เดี๋ยวก็เก็บลง
ไม่มีมั่งมันก็อยู่อย่างนี้แหละมันก็พอไปไปพอได้อยู่
แต่ไม่ลำบากใช่ไหมครับ
ก็ไม่ลำบากเท่าไหร่ ได้300กว่าบาทเราก็ซื้อของกินมั่งอะไรมั่งก็ยังเหลืออยู่100กว่าบาทก็ยังดีอยู่ ก็ยังพออยู่ยังพอไปได้อยู่
พิษโควิดในส่วนตรงนี้งานตรงนี้ไม่มีปัญหาสำหรับเราเพราะว่า ลูกค้ามันตอบโจทย์ แล้วก็กำลังการสั่งซื้อเยอะมากนะครับในส่วนของเสื้อพวกนี้นะครับออเดอร์ของตัวนี้
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลหรืออำนวยความสะดวกเราอย่างไรบ้าง
ก็ นิดก็อยากให้ส่งเสริมนะครับส่งเสริมคนในชุมชนนะครับ ก็ตอนนี้หลักๆก็คือฝีมือแรงงาน เพราะว่าในชุมชนของเรามันยังไม่มีนะครับบางคนมีฝีมือแต่ขาดด้านอุปกรณ์อย่างพวกจักรนี่ครับ ยังไม่มีนะครับบางคนมีฝีมือแต่ไม่มีจักรไม่มีทุนนะครับก็คืออยากให้ ตั้งเป็นกลุ่มนะครับโดย หาจักรแล้วก็หาทีมงานก็มารับงานจากเรา มันก็ต่อยอดของชุมชนได้นะครับพูดถึงอะตั้งเป็นกลุ่มอาจจะตั้งเป็นกลุ่มของหมู่บ้านแต่มาละ ไปเอาจะไปเอางานที่ไหนก็มารับกับเราเราสามารถปล่อยให้แล้วก็เดี๋ยวจะมี ไอ้คุณรัฐไปสอนงานให้ครับ ก็จะมีรายได้ด้วยนะครับในส่วนตรงนี้
ครับถ้าจะรับงาน ชาวชุมชนถ้าจะรับงานต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างและต้องมีทุนประมาณเท่าไรครับ
ถาม
มีแต่จักรอะค่ะ
มีแค่จักรนะครับ มีแค่จักรเบื้องต้นเมื่อก่อนที่ว่าลงทำใหม่ๆทางนี้เขาจะสอนให้แต่ตอนนี้งานมันเยอะงานมันล้นนะครับแต่ว่าเราไม่มีเวลาที่จะมันมาสอนให้ครับเมื่อก่อนน่ะเริ่มแรกที่ว่ามาเริ่มทำจับ product ตัวเนี้ย มีการสอนอย่างพี่คนเนี้ย ป้าไม่ใช่ พี่อันนี้ป้าเดิมทีไม่เป็นอะไรนะครับเดี๋ยวนี้เป็นทุกอย่างเย็บจักรก็เป็นอันนี้เป็นทุกอย่างนะครับตอนเนี้ยเดิมทีอันนี้อายุ60แล้วนะครับ มาเริ่มต้นที่อายุ60นะครับ
แล้วเดิมที
ไม่มีพื้นฐานอะไรเลยนะ
ทำอะไรมาก่อนฮะทำอะไรมาก่อน
เมื่อก่อนก็
ก่อสร้างกรีดยาง
ทำงาน กรีดยางทำงานกรีดยางทำงานที่พลเขื่อน
กรีดยางก่อสร้างเป็นหมดมาแล้ว
ลาออกแล้วก็มาทำตรงเนี้ย เดิมทีไม่เป็นอะไรเลยก็มาสอนมาเนี่ยตอนเนี้ย
อะไร
จากเมื่อก่อนที่ว่าพวกผมทำจะให้แกมาเป็นแม่บ้านมาทำกับพงกับข้าวให้พวกผมทำกินเพราะว่าผมไม่มีเวลาก็จะให้แกมาเป็นไปมานั่งเย็บจักรเอ้ยกูนั่งเย็บจักรเองดีกว่ารายได้ดีกว่าไม่ต้องมารออันนี้เรื่องจริงครับเนี่ย เดิมทีจะให้มาเป็นแม่บ้านทำกับพงกับข้าวให้ผม เช้าแล้วก็ อันนี้แกมาบอกว่ามานั่งเย็บจักรรายได้แกดีกว่า แกก็เลยเอาแบบนี้ดีกว่า อันเนี้ยงานตัดก็เป็นอันนี้ก็เป็นแล้วก็งานเย็บแกก็เป็นทุกอย่าง60แล้วนะครับเนี่ย ครับ60แล้วยังไม่ได้เป็นภาระให้กับลูกหลานครับน่าชื่นชมครับ
อ่ะ ครับผู้ช่วยครับคือตอนเนี้ยพวกโรงงานเนี่ยมีการเลิกจ้างกันเยอะแล้วหลายคนบอกว่าไม่มีงานทำ
ครับ
เป็นเพราะว่าเขายังไม่มีช่องทางที่ดีหรือว่ายังไม่
คือ แบบนี้ เขายังไม่เจอโอกาสยังไม่เห็นคือยังไม่ได้ คือ จะพูดยังไงเดียก็คือเขายังไม่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย ยังไม่ได้เจองานเพราะว่าอันเนี้ย ช่องทางการนำเสนอหรือว่ามันยังอยู่ในวงแคบก็อยู่ในแค่ตำบลอยู่แค่เนี้ยมันก็กระจายข่าวยังไม่ได้เยอะนะครับ มันก็เลย ไม่รู้ว่าตรงนี้มีงานมีอันนี้ให้ทำ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีสื่อนะครับประชาสัมพันธ์บอกต่อๆกันไปนี่คือธุรกิจอันนี้ก็จะได้โตขึ้นนะครับกลุ่มแรงงานเขาจะได้มีงานทำด้วยเงินก็จะได้หมุนเวียนเข้าในกลุ่มในชุมชนมากขึ้นครับ
ถ้ามีผู้สนใจจะติดต่อผู้ช่วยได้ที่ไหนอย่างไรครับบอกเบอร์นิดหนึ่งครับ
ก็สามารถติดต่อได้นะครับที่กับผมนายอนันต์บุตรแก้วหมายเลขโทรศัพท์ 092 932 0553 หรือติดต่อที่คุณสุรัตน์บุตรแก้วนะครับ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 098 706 1783 นะครับ ที่เข้ามาที่บ้านหินเทินหมู่ที่ 8 ตำบลแก่นสอ อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ หรือเข้ามาที่เขื่อนนฤบดินทร์ถามหาบ้านผู้ช่วยนันหรือว่าบ้านช่างรัฐ ในคนละแวกนี้เขารู้จักหมดครับ
ตอนนี้รับไม่อั้นไหมครับ
ก็รับเรื่อยๆนะครับ รับช่างเรื่อยๆ เบื้องต้นนะครับ เราก็อยากให้มาทำนี่ก่อน พอเสร็จงานสามารถเอากลับไปทำที่บ้านได้ครับ เพราะว่าหนึ่งถ้าเกิดว่าทำที่นี่มันถ้าเกิดว่าคุณอยู่ไกลใช่ไหมครับ มันก็จะติดปัญหาในส่วนของการเดินทาง เพราะว่าหลักๆก็คือในส่วนของงานโรงงานที่ติดปัญหานะครับ ถามว่าในงานโรงงานนะครับเขามีรายได้มีเนี่ย ค่าแรงสูง แต่มันก็จะติดในส่วนของ เรื่องการขนส่งนะครับ เรื่องการเดินทางขนส่งก็จะมีภาระในส่วนตรงนั้น แต่ถ้าถามว่าเราเอาทำตรงนี้เราไปทำอยู่บ้านนะครับ ไม่ได้เราไม่ได้เขาไม่ได้เร่งในส่วนของเวลาเขาไม่ได้เข้างานเป็นเวลา เนื่องจากไปทำธุระตรงนั้นตรงนี้ เราก็ยังสามารถเราขยันตรงไหนเราก็เร่งเอา ขยันมากเราก็ได้มาก ขยันน้อยเราก็ได้น้อย แล้วแต่เราสามารถไปทำธุระอย่างอื่นได้นะครับ มีติดงานอย่างอื่นเราก็ลากงานจากตรงนี้ไปทำได้ ไม่ต้องได้อยู่ในกฎระเบียบ เราเป็นตัวควบคุมของเราเอง เราอยากได้มากเราก็ทำมาก เราอยากได้น้อยเรา ก็ทำไปเรื่อยๆของเรานะครับ สามารถได้ดูแลในส่วนของบุตรหลานนะครับ ส่งลูกบุตรหลานไปโรงเรียนนะครับ คอยรับคอยส่งลูกหลานไปโรงเรียนนะครับ สามารถทำกับข้าวรอแฟนนะครับรอครอบครัวคนในครอบครัว สามารถอยู่ได้อยู่กับคนในครอบครัวนะครับทำเป็น ธุรกิจของครอบครัวนะครับ อยู่ร่วมกันนะครับ ไม่ต้องออกไปข้างนอกนะครับ เพราะว่าการออกไปข้างนอกนะครับ ในแต่ละครั้งนะครับ มันมีค่าใช้จ่าย เริ่มแรกเลยก็ค่าน้ำมันค่าเดินทางเนี่ยมันเราต้องใช้ แต่ทีเนี้ยเราทำอยู่ที่กับบ้านได้อยู่กับลูกกับหลานได้อยู่กับครอบครัวได้อยู่กับ ปู่ย่าตายายของเราเป็นอะไรที่อบอุ่นมากๆครับ
ครับสุดท้ายนี้ผู้ช่วยจะมีข้อแนะนำและข้อให้กำลังใจกับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจตกสะเก็ดตอนนี้ยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ แนะนำนะครับ คือเราอย่าเพิ่งท้อนะครับ อะไรที่เรา ทำได้อันนี้ได้หรือว่าที่เรายังไม่เคยทำนะครับ อยากให้เราลองทำแล้วตั้งใจทำอย่างจริงจังนะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างที่ป้าผมเนี่ยครับ อายุ 60 แล้วนะครับ ก็คิดว่าลูกหลานนะครับ จะเป็นภาระทุกวันนี้แกไม่ได้เป็นภาระของลูกหลานนะครับ ขึ้นอยู่ที่ว่าตั้งใจและสนใจนะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่เราตั้งใจสนใจทำนะครับ เราก็จะประสบความสำเร็จนะครับ ไม่ได้เป็นภาระให้กับลูกหลานต่อไปนะครับ